สวัสดีการเดินทาง วันนี้เที่ยวตามแมปเราจะพาทุกคนกลับมาเขาค้อกันครั้งที่ห้าครับ และสำหรับปลายทางที่เรามาในวันนี้นะครับ ที่นี่คือไร่กอแก้วเขาค้อครับ ที่พักติดธรรมชาติภูเขาล้อมรอบ สามร้อยหกสิบ องศาเลยครับ ยิ่งถ้าเดินทางเข้ามาพักในวันที่มีหมอกบอกเลยนะครับ ว่าที่นี่คือเมืองในหมอกดีๆนี่เอง สำหรับที่นี่นะครับ ห้องพักราคาเริ่มต้น สองท่านเพียง หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้น ราคานี้รวมอุปกรณ์ปิ้งย่าง น้ำแข็ง และอุปกรณ์ทำครัวอีกด้วยนะครับ และบรรยากาศเงียบสงบของที่นี่ถือเป็นหนึ่งเสน่ห์ที่ใครมาเขาค้อแล้วป๊อปแนะนำว่ามีโอกาสต้องลองมาพักสักครั้งครับ กับห้องพักหลากหลายประเภท รวมถึงสถานที่ท่องเที่ยวที่อยู่ไม่ไกล และทั้งหมดนี้คือเที่ยวตามแมปเขาค้อ Chapter ไฟว์ ครั้งต่อไปเราจะไปเที่ยวตามแมปที่ไหน อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ต่อๆไปของเราด้วยครับ